ต่างๆเรื่องงานที่เคยช่วยเหลือกัน
แค่นี้ยังไม่พร้อม พร้อมยังฮะ ก็จริง ๆ เพลงนี้มีมันมีความหมายนะครับ เพราะว่าผมก็อยากร้องเพลงนี้ให้กับ
เมีย
พี่ดีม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 
ทีมอื่นพูดไปเนี่ย
แต่ว่า
พอโล
มันก็โดนกับผมใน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 บางอารมณ์ที่อยากร้องเพลงแบบนี้บ้างอะไรเงี้ย น้องเอสบ้างไงอะครับเพลงเนี้ย
เพลงนี้เหรอครับ
ครับ
ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยครับ
แต่เป็นชีวิตอะไรฮะ
เป็นชีวิตรันทดครับ
มันแต่ก็ลองฟังดูนะครับ
ครับ
เราซ้อมกันมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็โชว์เลยครับเราไม่มีต้องซ้อมฝีมือเรา รู้กันอยู่แล้วว่าห่วยอาจจะไม่สบายครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งดิขอไว้ก่อนอ่ะ <coughs> ขอว่าก่อน
โอ้
พยายามจะทำวิธีต่างๆ ให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เมื่อหนึ่งบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ เดินมาเนิ่นนานไม่ถึง
เดี๋ยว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 
ก็ตามคอร์ดที่พี่เห็นพี่บอลดีดไปแล้วอ่ะ
ผิดอ่ะ
ก็เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ต้องขอให้อยากดูนักร้องเรามันเพิ่งกลับมาจากอุบล แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไปเที่ยวผับมาแล้วมันก็เสียงแหบเสียงแห้ง
อ่า
แต่เรามีนักร้องอีกคนหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะร้องเป็นคอรัสให้เรามาก เราจะอัญเชิญเขาขึ้นมา เชิญครับ เชิญครับผม น้องมุกกี้กับน้องโอนะครับ จะมาช่วยกันร้องเพลงนี้นะครับ น้องมุกกี้เคยฟังไหมครับผม ชอบเพลงนี้ไหมครับผม
เหมือนเคยฟังค่ะ
จ้ะเอาเนื้อถือเลยครับผม แจกเนื้อครับผมน้องโอครับ
ผิดกฎหมายนะครับแจกเนี้ย
อืมคนละเนื้อครับ
พี่โอกินเจไหมเหรอ
อะไรครับ
พี่โอกินเจนะ
อ่า
เออ กำลังจะไป
นักร้องเรากำลังจะไปแล้ว
จะไปแล้วนะ
ต้องเอาให้จบ
นี่คนละเพลงนี่ครับ
ใช่นะคะ
เอา
อยู่ดีๆพี่โอ๋จะร้องเป็นภาษาอังกฤษเลย อืมอันนี้
พี่ถูกครับ
ไม่อะไรเราไปไหนล่ะ เอามานี่ให้เอ็ดดี้นะ
นี่เป็นสปอนเซอร์นะครับ
สปอนเซอร์ยาคูที่หมดแล้วด้วยชีวิตน่ารันทดมาก
อ่ะมาครับ
พยายามจะทำวิธีต่างๆ ให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไมเดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไมมองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่จะทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
อีกไกลแค่ไหนจนโอ้ พี่บอลไม่สโลว์อีกทีไม่ต้องสโลว์อีกทีนึง เออ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
มันต้องแบบ
ใช่มันต้องมีเสียงสารกันเวลาประสาน
เออเสียงประสานช่วงลายประสาน
มันต้องเป็นอีกแล้วอีกเลย
เฮ้ยนั่งซ้อมก่อนนี่ก่อน
มาพูดเร็วเมื่อกี้
เอามุกกี้เอามุก
พูดเลยเหรอ
เอาเร็วมาเร็ว
กี้
ก็ ขอบคุณพี่ดีมค่ะ ก็เคยทำงานร่วมกันมาไม่กี่ครั้ง แต่ก็ ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน ก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่คอยช่วยเหลือกัน ทั้งที่บอกก่อนและบอกหลัง ยังไงก็จะนำประสบการณ์ที่พี่ดีมเคยสอนไว้อะค่ะ กลับมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อการทำงานที่นี่ยิ่งไปค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ บ๊ายบายค่ะ
พอดีเลย